สวัสดีครับ เอฟ ซี ทุกท่านครับขอต้อนรับเข้าสู่ช่องบุญพารวยครับพี่น้องครับมื้อนี้แอดเองกับภาพพ่อพี่น้องมารู้จักกันกับเซียนกรระยองนะครับพ่อพี่น้องครับซึ่งเพิ่นเป็นผู้รอบรู้ด้านหวยคำนวณวันต่อไปเพิ่นมีหวยอ่าสูตรคำนวณเนี่ยอยู่ในสมองเพิ่นนี่มากกว่าสามสิบกว่าสูตรครับพ่อพี่น้องครับมื้อนี้เพิ่นสิมาเว้าเรื่องตัวเลขหวยคำนวณมาสรุปให้พ่อพี่น้องหลังจากที่รวบรวมกันจะว่าจักกี่สูตรแล้วนะครับที่สูตรที่เพิ่นทำมาสูตรใดเด่นสูตรใดเด็ดเราก็ทำแล้วก็มารวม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 ออกมามาสรุปนะครับหาตัวเด่นมาฝากตอนพ่อแม่พี่น้อง เอฟ ซี เพราะฉะนั้นก็มื้อนี้เฮาได้รู้จักกันแน่นอนกับสำหรับตัวเลขเซียนกรนะครับเซียนกรระยองนะครับพ่อแม่พี่น้องหันเข้ามาแล้วนะครับชื่นชอบในตัวเลขคำนวณนี่ก็อย่าลืมกดไลค์กดแชร์กดติดตามให้กำลังใจนะครับอย่าลืมกดกระดิ่งแจ้งเตือนนะครับเพื่อสิบ่ได้พลาดจากคลิปเด็ดๆตัวเลขเด็ดๆตัวเลขดีๆจากทางช่อง บุญพารวยครับพ่อแม่พี่น้องครับจังไดกะในส่วนของตัวเลขเนาะถือผิดเป็นธรรมดาครับอ่าเป็นความเชื่อส่วนบุคคลกับโปรดใช้วิจารณญาณในการรับชมตั้งช่องนำเสนอเพื่อเป็นแนวทางเท่านั้นครับพ่อแม่พี่น้องครับเดี๋ยวจังไดเข้าไปฟังพร้อมๆกันนะครับกับตัวเลขเซียนกรระยองว่าสิได้ตัวเด่นตัวใดซึ่งอ่าหวยสูตรวิ่งเล่าบ่พลาดนะครับหวยสูตรวิ่งเนี่ยถ้าว่าเรื่องหวยวิ่งนี่ไม่พลาดนะครับแต่ว่าตัวจับคู่นี่สิเป็นในกรณีอย่างไรก็มาฟังไปพร้อมๆกันครับ เอฟ ซี ทุกท่านครับในส่วนของตัวเลขของคุณพ่อเนี่ยเข้ามาต่อเนื่องกันเรื่อยๆมามาเรื่อยๆไหมครับคุณพ่อสำหรับตัวเลขของเรา
อ๋อผมเข้ามาเรื่อยๆครับเข้ามาตลอดนะครับ
อ๋อคือในส่วนนี้เป็นตัวเลขสูตรคำนวณหรือว่าตัวเลขเรามานอนฝันเอาหรือยังไงครับคุณพ่อครับ
อ่าหมายถึงอะไรครับ
หมายถึงตัวเลขที่จะนำเสนอวันนี้เนี่ยเป็นตัวเลขที่อ่าเป็นตัวเลขนอนฝันหรือว่าตัวเป็นตัวเลขคำนวณครับคุณพ่อ
อ๋อเป็นเลขคำนวณครับคำนวณฮะ
โอ้เป็นตัวเลขคำนวณนะคุณพ่อนะ
ผมครับผม
อ่า ซึ่งวันนี้ก็พร้อมแล้วที่จะนำเสนอให้ เอฟ ซี ได้รู้จักแนวทางใช่ไหมคุณพ่อครับ
ครับครับครับยินดีแบ่งปันฮะให้ เอฟ ซี ทั้งหลายก็นำไปพิจารณากันครับเพื่อเป็นแนวทางครับ
ครับผม
เลขล่างครับล่างของผมใช้เป็นเลขล่าง
อ๋อล่างนะ บนมีไหมคุณพ่อส่วนสามตัวบนมีไหม
สามตัวบนก็มีเฉพาะเป็นผมว่าเอาเป็นเลขวิ่งดีกว่าครับสามตัวบน
อ๋อ อ๋อเป็นเป็นอ๋อให้ตัวให้ให้ตัวสองตัวอะไรประมาณนี้เนาะไม่จับคู่เนาะ
อ่ามี ครับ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 
อืมครับผม
เป็นสองตัวบน
เอ๊ะเราเห็นบอกว่าคุณพ่อนี่มี ทำพิธีเสริมดวงเสริมอะไรอ่าคนที่ไม่ถูกหวยรวยเบอร์อะไรอย่างเงี้ยคนที่ไม่ค่อยมีโชคมีลาภอย่างเงี้ยมีเห็นบอกว่ามีวิธีทำด้วย
ครับผม ครับผมครับผมครับผมผมผมมีแนวทางการเขาเรียกว่าเปิดดวงเสริมดวงเปิดโชคเปิดลาภครับ
อ๋อ ครับผม
ครับ อ่าหากใครที่ที่ซื้อหวยหรือเสี่ยงโชคเสี่ยงลาภแล้วผิดผิดถูกถูกนานๆโดนสักงวดสักครั้งหนึ่งทำอะไรติดติดขัดขัดเนี่ยมันก็เกี่ยวกับดวงเกี่ยวกับตัวเลขทั้งหมด จะเป็นการทำมาค้าขายหรืออะไรก็แล้วแต่มันติดมันขัดมันสะดุดไปอยู่เนี่ยผม
อืม
รับเสริมตรงนี้ให้แล้วก็ค่า ค่าบริการก็ อ่าบอกตรงๆนะค่าละสองร้อยบาท
อ๋อ
อ่ารับรับแค่สองร้อยแล้วก็แล้วก็อ่าแบบเปิดดวงให้เสริมดวงให้
ครับผม
ครับผม อ่าเพราะว่าสองร้อยบาทนี่ผมก็นำไป อ่า ซื้อ ซื้อเขาเรียกว่าไปใส่บาตร นะฮะเป็นเป็นถวายเป็นให้ครูบาอาจารย์ไปอุทิศบุญไปใส่บาตรทำบุญให้
อ๋อ ครับผมครับครับ
ครับผม
อ๋อก็ถือว่าเป็นการแบ่งปันเนาะคุณพ่อเนาะ
ครับ ครับผมครับผม
อ๋อเป็นการแบ่งปันหมายถึงว่าไม่ว่าจะแบ่งปันโชคปันลาภหรือว่าจะแบ่งปันตัวเลขอะไรต่างๆนานาเนาะ
ครับ ครับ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 
แล้วทีนี้เนี่ย แล้วคนที่อยากติดต่อกับคุณพ่อนี่ติดต่อได้ยังไงสมมุติว่าอ่า หลายท่านหลายคนเขาสนใจอยากจะ อ่า เอาง่ายๆว่า เขาเขาเรียกอะไรดีอ่ะคุณพ่อเรียกเสริมดวงหรือว่าเรียกอะไรดี
ก็เสริมดวงเปิดโชคเปิดลาภครับ
เสริมดวงเปิดโชคเปิดลาภเนาะคุณพ่อเนาะแล้วจะติดต่อคุณพ่อได้ยังไงครับผม
ครับ ครับ ก็ตามเบอร์นะฮะเดี๋ยวก็ทางหน้าพารวยก็ช่วยนำเสนอ อ่าเบอร์โทรตามนี้ผมมีสองเบอร์ครับ
เขียนเปิดดูเลย
อ่าสองเบอร์มันอาจจะ add ไลน์ได้ด้วย
ครับผมอ่าเดี๋ยวยังไงเดี๋ยวผมขออนุญาตเขียนเขียนเบอร์ให้ เอฟ ซี ได้รู้เนาะพ่อเนาะก่อนจะบอกตัวเลขเนาะคุณพ่อเนาะ
ครับครับ ครับครับครับได้ครับ
อ่าเดี๋ยว เดี๋ยวไงเผื่อมีโชคมีชัยด้วยกัน
ก็ทางมาพารวยก็ออกอ่าได้ โชว์เบอร์ไปได้เลย
อ๋อครับผมครับเดี๋ยวแป๊บหนึ่งนะครับคุณพ่อนะ
ส่วนส่วน ครับครับของผมจะรับเกี่ยวกับเสริมดวงแล้วก็เปิดดวงเสริมดวงแล้วก็เรื่องตัวเลขจะสรุปผมก็จะสรุปตามช่องเท่านี้
อ่ะ ว่ามาเลยครับ ครับผม
อ่าสรุปให้ตามช่อง
ครับผมแล้วทีนี้
ครับ
อ่าเบอร์โทรครับคุณพ่อเบอร์โทรครับ
เบอร์เหรอครับ
ครับ
อ่าเบอร์โทรผมศูนย์หกหนึ่งหกหกสองห้าหนึ่งสี่เก้า
ศูนย์หกอะไรนะครับ
ศูนย์หกหนึ่งหกหกสองห้าหนึ่งสี่เก้า
หก
และก็เบอร์ที่ติดต่ออยู่ในเวลานี้ก็ศูนย์เก้า
หก สอง ห้าหนึ่ง
สี่เก้าสี่ศูนย์เก้า
สี่ เก้า ศูนย์หกหนึ่งหกหกสองห้าหนึ่งสี่เก้าถูกต้องไหมครับคุณพ่อ
ครับผมครับผม
เบอร์ที่สองพ่อ
ศูนย์เก้าห้าศูนย์ห้าสี่เก้าสี่ศูนย์เก้าครับ
ศูนย์เก้าห้า
ครับ
แล้วก็
ศูนย์เก้าสี่
ศูนย์ห้าสี่
ฮะ
ศูนย์เก้าห้าแล้วก็ศูนย์ห้าสี่
อ๋อศูนย์ห้าสี่
ศูนย์เก้าห้าศูนย์
อ่าแล้วก็เก้าสี่ศูนย์เก้า
ศูนย์ห้าสี่
เก้าอ่า
เก้าสี่ศูนย์เก้าหรือพ่อ
ครับผมครับผม ศูนย์เก้าห้าศูนย์ห้าสี่เก้าสี่ศูนย์เก้าฮะเบอร์หลัง
ครับผมครับ โอเคครับได้เบอร์โทรเรียบร้อยแล้วเนาะถ้ายังไง
ครับครับครับ
เอฟ ซีอ่าอยากจะปรึกษาเกี่ยวกับอ่า
ครับผมครับผม ครับ
เรื่องศาสตร์นี้นะฮะศาสตร์นี้ อ่าศาสตร์ศาสตร์ที่คุณพ่อร่ำเรียนมาเนี่ยเนาะก็ให้โทรหาคุณพ่อเลยเนาะ
ครับ ครับนะ ครับครับครับ ครับครับ
อ่าแล้วแล้วในส่วนตัวเลขนี่
ได้ได้ยินดีฮะรับเปิดโชคเปิดดวงให้ครับ
ครับผมแล้วในส่วนตัวเลขนี่เราจะพูดถึงตัวเลขในส่วนอ่าสามตัวท้ายรางวัลที่หนึ่งก่อนนะคุณพ่อนะตัวนี้เนาะ
อ่าสามตัวท้ายได้ครับได้ครับสามตัวท้ายรางวัลที่หนึ่งก็งวดนี้ก็ให้เป็นเลขวิ่งนะครับบนให้วิ่งเก้ากับหนึ่ง
เก้ากับหนึ่งเหรอครับคุณพ่อ
ครับผมครับผม ให้ให้ใช้ลายเป็นเก้ากับหนึ่งครับ
บนวิ่งเก้ากับหนึ่งนะครับ
ครับครับ นะฮะ อ่า เอาเอาเอาจับคู่ซะหน่อย
ตัวตัวนี้มีจับคู่คู่
อ่าจับคู่ซะหน่อย
จับคู่อ่ะจับคู่ครับ
ก็ อ่าจับจับคู่เก้าห้าห้าเก้า
เก้าห้า
ห้าเก้า
ห้าเก้าครับ
ครับแล้วก็หนึ่งเก้าเก้าหนึ่ง
หนึ่งเก้าเก้าหนึ่ง
ครับครับบนก็มีเท่านั้นนะครับ ให้วิ่งเก้ากับหนึ่ง
ครับผมเด่นเด่นเก้ากับหนึ่งนะพี่พ่อนะ
อ่า อ่าวิ่งวิ่งเก้ากับหนึ่งอ่า
ครับ
ครับครับและตัวนั้นทีนี้ก็จะเป็นเลขล่างครับ
ล่างนะคุณพ่อนะล่างเนาะ
ครับครับ ล่างวิ่งหนึ่งกับห้า
ล่างหนึ่ง
หนึ่งกับห้า
กับห้าครับพ่อครับ
ครับครับครับ อ่าจับคู่
จับคู่ครับ
ศูนย์สี่ศูนย์ห้า
ศูนย์สี่ ศูนย์ห้าครับ
แล้วก็ศูนย์เจ็ด
แล้วก็ศูนย์เจ็ดครับ
อ่าและหนึ่งสี่หนึ่งห้าหนึ่งเจ็ด
หนึ่งสี่หนึ่งห้าหนึ่งเจ็ด
ครับผม
เดี๋ยวนะพ่อนะเดี๋ยวแป๊บหนึ่งหาตัว
ครับ
เอ่อศูนย์เจ็ดแล้วก็หนึ่งสี่หนึ่งห้าหนึ่งเจ็ดเนาะคุณพ่อเนาะ
ครับแล้วก็ครับแล้วสองห้าสองเจ็ดเจ็ดห้า
เดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยวนะคุณพ่อนะมันเยอะแล้วทีนี้มันเกินหน้ากระดาษเดี๋ยวนะแป๊บหนึ่ง
อ๋อ
ครับผมแป๊บเดียวนะคุณพ่อนะ
โอเค ครับครับครับ
อ่าอ่ะเดี๋ยวผมจะเถิบมาสักนิดหนึ่ง
อ่า
อ่ะว่ามาคุณพ่อ ผมถึงศูนย์เจ็ดแล้วนะศูนย์สี่ศูนย์ห้าศูนย์เจ็ด
อ่า ครับ
แล้วก็
ก็ ครับ
แล้วตัวตัวต่อไปครับ
หนึ่งสี่หนึ่งห้าหนึ่งเจ็ด
หนึ่งสี่ หนึ่งห้า
หนึ่งห้าหนึ่งเจ็ด
หนึ่งเจ็ดครับ
อ่า ครับแล้วก็สองห้าสองเจ็ดแล้วก็เจ็ดห้า
สองห้า
ครับ
สองเจ็ด
แล้วก็เจ็ดห้า
แล้วก็เจ็ดห้าครับ
ครับผมอ่า
มีเท่านี้ใช่ไหมฮะ
เด่น นะ ครับครับแล้วก็เด่นนะวงไว้เลยหรือว่าขีดเส้นใต้ไว้เลยศูนย์เจ็ดหนึ่งเจ็ดเจ็ดห้าครับ
อ่าศูนย์เจ็ดใช่ไหมกับอะไรนะคุณพ่อ
ศูนย์เจ็ดหนึ่งเจ็ดเจ็ดห้าครับตอนนี้เป็นเป็นตัวเด่นของเลขล่าง
ศูนย์เจ็ดหมอมีตัวเด่นให้ด้วยนะ
ครับ
ครับ
ศูนย์เจ็ด
หนึ่งเจ็ด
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 เจ็ดห้า
กับเจ็ดห้าครับ
แล้วก็เจ็ดห้า อ่า ครับสามตัวนี้เป็นตัวเด่นครับ
ครับผมสามตัวนี้เป็นตัวตัวเด่นล่างเนาะคุณพ่อเนาะ
ครับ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 
โอ้ยอดเยี่ยมมากเลยครับคุณพ่อปกติแล้วก็เข้าเข้ามาเรื่อยๆหรือมีออกมีมีหลุดมีอะไรไหมคุณพ่อ
โอ้เข้ามาเรื่อยๆฮะแล้วตัววิ่งเนี่ยตัววิ่งล่างนี่เอกเลยครับหนึ่งกับห้านี่ตัวเอกเลย
โอ้ตัวเอกเลยตัวพระเอกเลยว่างั้นเนาะเดี๋ยววงกลมไว้ก่อน
ครับครับครับขาดไม่ได้เลยครับหนึ่งกับห้าไงไงต้องมาแน่นอน
หนึ่งกับห้าต้องมาตัวเนาะ
ครับครับ ก็ให้ เอฟ ซี ทั้งหลายเป็นเป็นเป็นแนวทางไว้เลยว่าในยังไงล่างนี่ต้องมีหนึ่งกับห้าแน่นอน
ครับผม
ครับครับและตัวตัวจับก็ตัวตัวเด่นรองลงมาคือเจ็ดเจ็ดนี่ก็ถ้าเจ็ดมาก็ศูนย์เจ็ดหนึ่งเจ็ดห้าเจ็ดนี่แหละครับ
โอ้ศูนย์เจ็ดหนึ่งเจ็ดห้าเจ็ดถ้าเจ็ดมานะ ถ้า
ครับครับ
แต่แต่ก็หมายถึงว่านี่คุณพ่อชอบ
ถ้าเจ็ดมา
อ่า ชอบอ่าตัวตัวล่างนี่เนาะมีหนึ่งกับห้าใช่ไหมถูกต้องไหมผมพูดถูกเนาะ
ครับ ครับผมครับผมใช่ใช่เป็นตัววิ่ง
อ๋อ
อ่าขาดไม่ได้
หนึ่งเจ็ดศูนย์เจ็ดเจ็ดห้า
อ่าถ้าเจ็ดมาก็ศูนย์เจ็ดหนึ่งเจ็ดห้านี่แหละครับผม
อืม ครับ แล้วทีนี้ในในส่วน ตัวบนนี่ก็มีเก้าหนึ่งเก้าห้า
เสียงมาเสียงมาสะดุดครับเสียงมาสะดุด
ครับผม ในส่วนตัวบนนะฮะตัวบนก็มี
อ่าเสียงมาฟังไม่รู้ครับเสียงมาตอนนี้ฟังไม่รู้เรื่องครับ
ครับผม มันอาจจะมีปัญหาที่สัญญาณนะครับตอนนี้ฝนตกนะครับทางนี้
ครับครับครับเสียงเสียงสะดุด
ได้ยินชัดหรือยังครับคุณพ่อครับ
ครับครับ ครับผม
ชัดหรือยังฮะ
อ่าพอได้ยินแล้วครับได้ยินแล้วครับ
ครับผมก็มีเก้าบนก็มีเก้าห้า เนาะห้าเก้าแล้วก็หนึ่งเก้าเก้าหนึ่งบนมีแค่นี้นะคุณพ่อเนาะ
ครับผม ครับผมครับผม
อ่าแล้วก็ในส่วนล่างเนาะก็จะ มีวิ่งเป็นหนึ่งกับห้า
ครับผมครับ
แล้วตัวจับคู่ให้เรียบร้อยก็มีศูนย์สี่ศูนย์ห้าศูนย์เจ็ด
ครับ
มีหนึ่งสี่หนึ่งห้าหนึ่งเจ็ดถูกต้องไหมครับ
ถูกต้องครับถูกต้อง
แล้วก็มีสองห้าสองเจ็ดเจ็ดห้าถูกต้องไหมครับ
ถูกต้องครับถูกต้อง
โอเคครับคุณพ่อครับยังไงก็สำหรับแนวทางก็ขอบคุณมากนะครับคุณพ่อเนาะ สำหรับแนวทาง
ครับ ครับ
อ่ามีอะไรจะฝากถึง เอฟ ซี ท่านที่อยากจะรู้ถึง อ่าศาสตร์ตรงที่พ่อกำลังที่จะนำเสนอตอนนี้คือศาสตร์ถ้าใครไม่ถูกหวยถูกเบอร์อะไรอย่างเงี้ยถ้าใครไม่มีโชคมีลาภเนี่ยต้องไปแก้ยังไงเตรียมตัวยังไงพอจะบอกแนวทางได้ไหมฮะ
ครับครับ อ่าก็ก็ หากใคร ซื้อหวยหรือเสี่ยงโชคหรือทำงานทำการอะไรก็แล้วแต่มันดวงมันสะดุดติดติดขัดขัดเงินทองแบบได้มาแล้วก็ออกไปหรือ ได้ไม่เท่าที่ควรอะไรแบบประมาณนี้ฮะก็ผมยินดีรับเปิดโชคเปิดดวงแล้วก็เสริมลาภ ประมาณนี้ให้ก็โทรมาตามเบอร์ที่แจ้งไปได้เลยก็รับปรึกษา
ครับผม ครับผม
ได้ตลอดแล้วก็ค่าบริการก็ถือว่าผมเอามาเป็นค่าครูค่าบูชาครูไปเท่านั้นเอง
ครับผม
ผมไม่ได้คิดอะไรมากมายแต่ถือว่าเป็นการช่วยเหลือกันมากกว่า
ครับผม
อ่าแล้วก็ ยินดีทุกทุกท่านเลยอ่าที่จะ
ครับผม
มีใจในในตรงนี้อ่าอยากเปิดโชคเปิดดวงเปิดโชคเปิดลาภ ได้เลยฮะยินดีทุกท่านนะครับแล้วก็ขอ อ่าอวยพรให้ เอฟ ซี ที่รับชมรับฟังทุกท่าน ขอให้ รักษาเนื้อรักษาตัวเดินทางไปไหนมาไหนช่วงนี้ก็ขอให้ดูแลสุขภาพป้องกันตัวเองและก็ขอให้มีโชคมีลาภนะ
ครับผม
อยากซื้อเลขซื้อโบก็ใช้สตินะใส่ตองนะก็ดูเป็นแนวทางนะเลขที่นำให้ไปก็เป็นแนวทางนะครับส่วนหนึ่ง
ครับผม
นะส่วนใครที่ต้องการจะให้ผม เปิดโชคเปิดลาภเสริมดวงก็ยินดีทุกท่านเลยครับ ครับผม
ครับผม นี่ก็เป็นตัวเลขจากเซียนก่อนเนาะพ่อพี่น้องเนาะอ่าซึ่งเป็นผู้เชี่ยวชาญด้าน เลขคำนวณวันต่อไปเพิ่นมีสูตรคำนวณมากกว่าสามสิบกว่าสูตรนะครับที่เพิ่นมารวบรวมแล้วก็ มา จัดหาตัวเด่นมาให้พ่อพี่น้อง เอฟ ซี ได้มีโอกาสรับรู้ถึงข่าวสารด้านตัวเลขแนวทางเพราะฉะนั้นพ่อพี่น้องก็ลองเอาไปวิเคราะห์เป็นแนวทางนะครับก็ลองใส่สติดีๆวิเคราะห์นะ ก่อนจะลงทุนนะครับ สำหรับในส่วนเลขคำนวณนะครับก็เป็นความเชื่อส่วนบุคคลเนาะพ่อพี่น้องเนาะก็ใช้วิจารณญาณในการรับชมทั้งตัวแอดเองก็นำเสนอเพื่อเป็นแนวทางให้พ่อพี่น้อง เอฟ ซี ได้มีโอกาสเอาไปเป็นแนวทางเท่านั้นครับสำหรับคลิปนี้ก็จะขอจบการนำเสนอซ้ำนี้นะครับให้พ่อพี่น้อง เอฟ ซี สุขุทุนโชคดีมีชัยครับคลิปหน้าพ้อกันใหม่ครับพ่อพี่น้องครับสวัสดีครับ